สวัสดีค่ะครูแหววแนะแนวเรียนต่อนะคะ วันนี้ครูแหววมาชวนน้องๆทำกิจกรรมจิตอาสานะคะ3สิ่งนะคะที่น้องๆจะได้จากกิจกรรมนี้นะคะ ข้อที่1ก็คือน้องๆจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ข้อที่2ค่ะน้องๆจะได้ช่วยโลกค่ะ เพราะว่าน้องๆจะได้ นำ กระดาษที่เหลือใช้นะคะ กลับมาใช้ประโยชน์ค่ะ และข้อที่3ค่ะน้องๆจะได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาที่ทำแล้วนะคะ จะได้ทั้งได้ทำบุญและได้เกียรติบัตรด้วยค่ะ ฉะนั้นเป็นไงคะ อยู่บ้านเราหนีโควิด เราก็สามารถเตรียมสอบติดมหาวิทยาลัยได้ค่ะ กิจกรรมนั้นก็คือทำสมุดทำมือให้กับน้องๆในโรงเรียนที่ขาดแคลนค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
เรามาดูวิธีการทำสมุดทำมือกันนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ น้องๆต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ในการทำสมุดทำมือจะมี 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่1นะคะ กระดาษ A4 สีขาวค่ะ ที่ใช้แล้วหน้าเดียวนะคะจำนวนประมาณ 20 แผ่นนะคะ น้องๆจะใช้มากกว่า 20 แผ่นก็ได้นะคะ แต่ว่าขอขั้นต่ำที่ 20 แผ่นนะจ๊ะ อุปกรณ์ชิ้นที่2ค่ะน้องๆเป็นกระดาษสำหรับทำปกนะคะ ก็จะเป็นกระดาษแข็งนะคะน้องๆ สีขาวนะคะ หรือสีอื่นๆก็ได้นะคะ แต่ว่าขอเป็นสีพื้นนะคะ เพราะว่าน้องๆจะได้นำมาตกแต่งนะคะ หน้าปกให้สวยงามได้นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่3นะคะ สีสำหรับตกแต่งหน้าปกค่ะ น้องๆอาจจะใช้เป็นสีเทียนนะคะ สีไม้นะคะ หรือว่าสีน้ำ หรือว่าสีอื่นๆที่น้องๆถนัดก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ใช้สีก็ได้นะคะ อาจจะแบบตัดเป็นสติกเกอร์ หรือว่าตัดเป็นกระดาษลูกการ์ตูนมาตกแต่งก็ได้เช่นกันค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่4ค่ะ เชือกค่ะน้องๆ ความยาวประมาณ 100 เซนติเมตรนะคะ และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ กิ๊บติดผมสีดำค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำกันนะคะน้องๆ ขั้นที่1นะคะ ให้นำกระดาษ A4 นะคะ ที่ใช้แล้วหน้าเดียวนะคะ มาพับครึ่งค่ะน้องๆ โดยเวลาพับนะคะน้องๆ ให้ นำหน้าที่ใช้แล้วเนี่ยพับไว้ด้านในนะคะ เห็นไหมคะ พับให้ครบเลยนะคะ 20 แผ่นค่ะ น้องๆคะ เมื่อเราพับกระดาษครบแล้วนะคะ เราก็มาเจาะรูที่กระดาษนะคะ โดยเวลาที่เราเจาะรูเนี่ย เราต้องเจาะที่นี่เลยค่ะ ที่ปลายของกระดาษนะคะ และต้องเจาะให้ทุกแผ่นตรงกันนะคะ วิธีการทำให้ตรงกันนะคะ น้องๆให้น้องๆพับครึ่งก่อนนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ พับลงไปค่ะ แล้วก็พับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ครึ่งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วน้องๆดูนี่นะคะ ดูตรงนี้นะคะ ดูตรงรอยพับตรงนี้นะคะ นำตรงรอยพับตรงนี้ใส่เข้าไปในตาไก่ค่ะ แล้วก็ให้ตรงกับลูกศรนะคะ เห็นไหมคะ ให้ตรงกับลูกศร แล้วก็ดันเข้าไปให้ชิดค่ะ แล้วก็เจาะค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้รอยพับเห็นไหมคะ ปึ๊บ ดันเข้าไปค่ะ ให้ตรงกับลูกศรค่ะ แล้วก็เจาะค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ครบให้ครบ 20 แผ่นค่ะ เจาะกระดาษด้านในเสร็จแล้วต้องเจาะหน้าปกด้วยนะคะ ก็ทำด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะเย็บรวมเป็นรูปเล่มนะคะ ให้น้องๆนำหน้าปกนะคะ วางที่ด้านบนของกระดาษ แล้วก็วางที่ด้านล่างนะคะ โดยนะคะ ให้ ด้านที่เจาะรูไว้อยู่ในด้านเดียวกันนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อมาเรามาเย็บเล่มสมุดทำมือกันนะคะ น้องๆน้องๆคะ ให้น้องๆนำเชือกนะคะลอยเข้าไปในกิ๊บแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เริ่มจาก ร้อยเชือกไปที่รูตรงกลางนะคะ พอร้อยไปแล้ว เชือกมันก็จะไปโผล่ด้านหลังใช่ไหมคะ ร้อยต่อมาที่รูด้านหน้านะคะ มาแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็ กลับไปที่ รูเดิมนะคะ ที่เราเจาะไว้ กลับไปที่รูเดิมเสร็จแล้วนะคะ ดูที่ข้างหลังนะคะ ร้อยค่ะ นี่ค่ะ ร้อยมาที่รูตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ร้อยขึ้นมาเลยค่ะ ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ร้อยลงกลับไปด้านหลังนะคะ ที่รูสุดท้ายเลยค่ะ โผล่มาที่ด้านหลังแล้ว ก็ร้อยกลับไป ด้านหน้าค่ะ ถ้าเราทำถูกนะคะ เชือกนะคะ ปลายเชือกทั้งสองข้างมันจะกลับมาที่ด้านหน้าค่ะ เราก็จัดระบบค่ะ จัดระบบค่ะ ดึงให้แน่นค่ะ ทำเชือกให้ ทำสมุดให้มันเท่ากันนะคะแล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ กะว่าถ้าเราบริจาคแล้วน้องๆเปิดเนี่ยมันจะไม่หลุดนะคะ นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ผูกค่ะ ให้แน่นนะคะเราผูกรอบแรกเราผูกเงื่อนตายได้เลยค่ะน้องๆผูกแน่นๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จับผูกเป็นโบค่ะ จับผูกเป็นโบค่ะ นี่เราก็ ตัดออกสักนิดนึง เราก็ได้สมุดทำมือแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็เอา หน้าปกเนี่ยนะคะไปตกแต่งให้สวยงามค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสวยๆจากรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆที่ส่งกันเข้ามาร่วมโครงการแล้วนะคะไปดูกันเลยค่ะ
น้องๆคนไหนนะคะสนใจเข้าร่วมโครงการนะคะทัก LINE@ มาเลยนะคะ